Ooh, you get to be someone.
Easy อะครับอาร์เซนอล 1-0 เชลซีเสมออ่อน ใช่มันกันเรื่องโดนลากไปไกลๆ เหยียดแม่ละนานไปเปล่าพี่มือกูหักพอดีสัตว์ กูแบกมึงเองไอ้น้องบิ๊กไอ้อ่าน โห เย็ดแม่
Your turn to ban.
ไอ้สัตว์กลางอาณาเขตพาสมามาเต็ม
ไอ้บิ๊กเอายังไอ้บิ๊กเริ่มเลยแผนการอ่ะ
พี่หาจนเจอนะ
พี่หาตังค์หน่อยเว้ยช่วยพี่ชายหาตังค์หน่อย
กูอยากเล่นบูชเชอร์ว่ะโดนแบนแล้วไอ้มิงกดเวทคิงออฟเลนดิกูอยากเกิดใหม่
5 seconds remaining.
2 ที
Your turn to pick.
ได้เลยถ้าอยากเกิดใหม่ได้เลย มึงพูดให้กูเล่นเองนะไม่เกี่ยวแล้วนะ
ไม่จะบิ๊กรอกดหลังกู รอกดหลังกดไปหน้าแมสเลยไม่จะบิ๊กกดไปเลย กดไปหน้าแมสเลย กดพีเอไป
Your turn to pick.
เอ อชนะเลย
โมอินโวกไว้เยอะกดสักเกมดีละพี่ดี้
ไม่เกมนี้โหยมิสเตอร์บิ๊กฟาร์มยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยมันต้องแอดแม่งมันเก่งเกินไอ้ที่ฮีโร่แบบเอาไม่อยู่ไอ้เหี้ยคือแบบ ตัวแม่งจัดเลยว่ากูพูดเลยไอ้เหี้ยพีเอนี่คือ กูเกลียดที่สุดในบรรดา carry ตอนนี้เลยเว้ยเข้า late เมื่อไหร่มึงแทบจะแพ้ 90% อ่ะเอาแม่งไม่อยู่จริงอ่ะ
Concentration!
แต่กู ออกท้าฟ้าไปไม่น่ามีประโยชน์นะเพราะว่ามึงคงไม่ตายหรอกเกมเนี้ยไอ้ดี้กูว่า
I'm well aware.
มึงอัพตันได้ค่านะข้างล่างสู้ไหวแต่อย่าตัน
Short legs, you know?
damage กดท่า3นะ วางอัพตันไตให้
ทำไมอัพสองก่อนไม่ได้
ได้
This bores me.
ที่นี่แท้เดจาวู
Forthwith. Thither I go. A rich tradition exhort Trionis.
มันคือแป้ง มันคือแป้งมันคือแป้ง
Knowledge is power. You see I'm under attack? First blood.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Final
เพราะว่ามึงคงไม่ตายหรอกเกมเนี่ยไอ้ดี้กูว่า โอ้ยดีกูโหสัตว์ชงให้
tabulation.
ตรงไอ้เหี้ยอะไรแต่กูกลับไปตายบ่อยดีกว่าเย็ดแม่
ดีจำพี่
Exhort Trionis.
pro player ท่านหนึ่ง ultimate blink แล้วมึงซันไตดักไม่ได้หรอ
Orbs light my... Oh.
ก็เกลียดเลยแม่เจอคลิปตรงนี้จะร้องอ่ะ
So it is said. Ow! Mindfully.
ยัดแม่
With speed interrupted. <laughs> Over yon,
โหยิงตามึง
spherical sorcery.
เอียงหรือยังไงก็กูสาดหลบ
Your
เดี๋ยวตายสันตายได้สันตายได้ตามไปตามไปสันตายได้
Of course.
เอายังเอายังกูตายแล้วล่ะ
เอา
Sunstrike. Thus and so.
มันนากูหมดแล้วไอ้สัตว์
Vital attainment, all things fall. Rex Magnulectros. Oh! Avowedly. Surely, can't you see I'm under attack? Invoke the elements. Quas Frigoris. Such tedium. Ow!
ตัวยัดแม่ Invoker นี่กูพูดได้เต็มปากเลยแม่งเลนกระจอกไอ้สัตว์โอ
Upon you.
้ ยยัดแม่กูว่าแหวกไว้หนึ่งดีกว่าไอ้สัตว์ชีวิตยัดแม่ต้องมาหันข้าง
Ow! And torn an incantation just remembered.
โอ้ยกูคืน
I'm well aware of it. Plucked from the arcanery. Avowedly.
ยัดแม่
ตันไต
ไม่มี
Of true the ghost of Karo.
Your middle tower is under attack.
Ow!
ไม่เห็นแล้ว
'Tis tedious.
ไปดีกว่า เปรต
Your middle tower is under attack.
Witness true sorcery.
ได้ตันหนึ่ง
Such tedium. Spherical sorcery. Can't you see I'm under attack?
โดด
With speed. Oh! Over yon! Outside my mind, nothing is real.
ลูกอีเสือกทั้งนั้นแม่ตรงนี้
Your top tower is under attack.
Forthwith, from the great mystery. Mindfully.
This should make my life easier.
Well away.
มาแล้ว
Claws of Harlex incant quas Trionis.
My heart beats no more.
The sky sets you
วิลันมาวิลันมาเลเตอร์
Your top
ablaze.
จะมาด้วย
tower is under attack.
เบดเมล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 
So it is said. Can't you see I'm under cross, cross, escort?
มาบนมาบน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ภาวนาหมดแล้วพี่
โอ้ my god กูมีแค่นี้สองคนแบกได้ ชีวิตแย่แล้ว เจ็บแม่ไม่ไหวแล้วว่ะเบดเมลกันเยอะจังวะซื้อมากดีกว่า
Of course. Ow!
เหี้ยเนี่ย
Geist of lethargy.
สวาปสวาปสวาปดิ ควาย
Can't you see I'm under attack?
โอ้โหมึงรอกูตายก่อนค่อยกด โอ้ยเย็ดแม่ มึงไม่สวาปก่อนกูรอดนะเมื่อกี้ถ้ามันสวาปก่อน
As needs be.
เย็ดแม่ไอ้สัตว์กำลังเลง กูปัก เองเต็มที่ตรงนี้อย่า
Your bottom tower is under attack.
ยุ่ง
The sense exort trisolar. I'll keep it in my true arc. Oh!
กูลางเย็ดแม่ คุ้มสเปซและแครี่ ตัวกูไอ้เย็ดแม่เฉยก็เก่งต่อแค่มีเวล พวกเหี้ยนี่ไม่เอาเหี้ยอะไรนอกจากเย็ดแม่เลงฆ่าเลยกู
ไอแผนที่คุยว่าคาถาฟ้า จะได้เกิดรัวๆอันนี้คุยก่อนมีคาถาฟ้าหรือหลังมี
Yeah.
เนี่ยมึงมาเนี่ยเดี๋ยวกูกดเบสเมลตายแล้วก็กูเกิดมาสู้ต่อเนี่ยมันลงมาหากูเนี่ยมาเลย
Witness true sorcery. Concentration.
อ๋อโอเคโอเคมาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เกิดไป5 ตัวแล้วป่ะ
Well away.
เฮ้ย อย่า
Tis teeth.
สุดยอดเลยสัตว์คอมโบ
Fails me. Fine.
แต่ว่ามันชัวร์กว่าได้ carry kill ไงพี่ดิ
ไม่เป็นไร
Be my oh. Witness true, one of my favorites.
Your top tower is under attack.
เดินแก๊งไม่ได้แล้วนะทีมกูเว็บแม่งแบบฟาร์มทุกเลนไม่มีใครเดินได้อะเจอก็เคาน์เตอร์โกลบอลคือ
I me.
GG ไม่เป็นไรกูเบสเมลมาแก้
This bores me.
ทางมัน สองเบเซอร์แล้วเนี่ย
ที่ไปฟาร์มเลนวะ
Forthwith.
ฟาร์มเลนไอสัตว์ยัดแม่มันก็ฆ่ากูมึงฟาร์มไปเถอะไอสัตว์
ไอ้สัตว์พูดไม่คิด
Your moments.
มึงดูดิมันรอฆ่ามึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยว กูมีสวาปมีสวาปมีสวาปไปเลย
มึงไม่เคยสวาปกูทันไอ
ไอ้ บิ๊
As needs be.
กมึงด่าได้ว่าฟาร์มเลนโง่ตายแต่อย่าสอนขอร้องบิ๊ก
Athwart my path.
มันเห็นแล้วเห็นแล้วพี่พี่
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
What cyclonic killing walrus for
พี่ เอามัน
มาแล้วพี่นี่มาแล้ว พี่ นี่
Let from learn how
เกี่ยวแม่ง
แล้วมึงไม่สวาปมันมาวะ
มันสวาไม่ได้มันมี
มึงสวาปมาที่ตรงนี้ได้แต่มันแมนต้า
From the great mystery.
<laughs>
Yes.
โกบอลโกบอล
Words of power.
เอาใหม่เว้ยรอบสองเว้ยรอบสองเว้ยพี่นี่ไป
Concentration plus arcane. The harsh white waste beckons. Can't you see groan from deep within?
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
An incantation just remembered. I'm well aware.
อยู่ในของเยอะจัดเย็ดแม่ สักหน่อยกับมันเปล่ามันไม่มีเสียเนี่ย
Over yon.
มาดิเดี๋ยวกูกดอันตีตายให้เลย เบดเมลไปรับ
Fine. Ow, a charming hex.
แป๊บนึงกูแสบกูแสบ
Ah!
I'm grateful.
I'll keep
มาดิ
กูขอแค่เลเวลอย่างเดียวเว้ย
ได้เวลาใช้เบดเมลมึงให้คุ้ม
Thus and so.
ไปเลยอยากตายใช่ไหมมาดิสัตว์
มา
กำลังไปกำลังไปกำลังไปดิรอกันยังไม่ถึง
Quas Trionic.
เย็ดแม่เออชีวิต
Avowedly.
Attack!
I guess I haven't been
Arcana,
เฮ้ย
known only
พี่เกิน
Cold snap! Thither I go.
มันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้ว
True Quas Rex Quas.
ใจเย็นใจเย็นอย่างน้อยตายก็เป็นวิญญาณ
มันจะบิ๊กมามันจะบิ๊กมา
Tedium.
แล้วมันจะไปเก็บไอ้นั่นมันจะไปเก็บไอ้นั่น
วิ่งไปที่รูนครับ
Of course.
ชิวๆเลยชิวๆเลย
มานี้มานี้
คิงมันไม่มาส่ง
Yeah. Quas Frigorius.
โอ้โห ควาย
Your bottom tower is under attack.
Short legs, you know.
Dire's structures are fortified.
So it is said, plucked from the arcanery. Experience a spell, invoke the elements. Mindfully.
Roshan has fallen to the Dire.
ให้มาเล่นบนได้ไหมอ่ะซ่อมรถซ่อมบนดีกว่าเอาป้อมบนก็ได้
Your death approaches.
กูมารอ
งั้นเดี๋ยวขอ
ให้มันใช้แบ็คคิงอะไรสู้ได้รอโกโก้โก้เบสเบส
My spherical source, the ghost of Kara.
ถอยมาถอยมา
I'll keep it in mind. Draw my Rex Magnalectros.
ไม่มีคำไม่มีนะกูวาร์ปไอ้นี่มาบนมา
'Tis tedious.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไป
หาบิ๊ก
Augury abounds. Of course.
วิลันไปบิ๊กวิลันขึ้นบิ๊ก โอเควิลันอยู่นี่
Quas
วิลันหยุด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 
วิ ลันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
This board sphere. Oh!
บิ๊กกูต้องไปกลางนะกูต้องไปกลางกูต้องไปกลาง
ไอ้มันใช้แล้วมันใช้แล้ว
ไปเลยไป
Don't you roll with a crew?
The enemy's middle tower has fallen.
On Sunstrike.
โอเคสวยสวยแล้วอย่างงี้สวยแล้วอย่างงี้สวยแล้ว
My locks Hindergast.
ไอ้วิลันที่กูวิลันที่กู
I'm under attack.
ไม่มีใครถึงนะ
มีใครถึงนะพี่
So it is Rex, a charming bitter rampart.
นี่
I am committed. Ow!
เฮ้ยพี่นี่
The archives of time
ผม
Enemy's middle tower has fallen.
belong to me.
มันฆ่ากูได้200มันฆ่ามาได้500ไอ้สัตว์บุก800ไอ้เหี้ยแม่ตัวกูมีเวลก็พอ
ไอ้ดี้ ไอ้ดี้ตอนนี้เวลมึงน้อยกว่าเวนฟูแล้วนะแอบซื้อไม่ดักไหม
ไม่เป็นไรกูแค่มีเวลก็พอ
<laughs>
Where. The last one of my favorites. Oh, that
มาดิแล้วกูตัวล่อมาแล้ว
an incantation just remembered. Over yon.
มันจะได้ต่อนะถ้าเราโชว์
Invoke the Arcana, known only Quas Rex Quas.
เมดเมดบิงไอเมดบิง พิซซ่านะระวังน่าจะ ซื้อได้
As needs be. The Arcanery.
Your bottom tower has fallen.
A rich tradition.
อย่าได้ทาเวลมากเลย
As I will.
This behold the meatball spherical sorcery.
ขาย อันนี้ซื้อเท้าให้ไหม
กูแลนลาว
As need.
ต่อเลยต่อเลยข้างในเลย
เพราะว่ามึงคงไม่ตายหรอกเกมเนี่ยไอ้นี่กูว่า
Your middle tower is under attack.
โดดไอ้ที่เอ็มทีเดียวตายนะรถก่อน
Your middle tower is under attack.
ไม่มีอันตียังไม่มีอันตีมั้ง
ตายให้กูตายให้ slow slow slow
ติ๊กกี้ติ๊กกี้ติ๊ก กี้
I am witness true sorcery. Law from the great mystery.
มันทำเหี้ยรอตัวเหี้ยนี่เก่งไอ้สัตว์
Oh!
สวยมากสวยมาก
ฮีโร่ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
Unto battle!
ดีมากวอลเกอร์ซับ
Enlightenment is mine. My mind, I'm under
มันเอาแลแล้ว
Thus and
ทำไมวะ ไปตายอย่างนั้นล่ะ
from sight.
อะไรอะเขาเบ็ดไหลโง่หุบปาก
Over yon.
เข้าเดี๋ยวโดดฮะ
มันไม่มีติมันไม่มีติมันมีแบ็คคิงแล้วแต่ว่ากูกดวอล์ก เฮ้ยคนแป๊บๆเลเซอร์มั้ง
Thus and so. Forth Rex Rex Exort. Plucked from the arcanery. A rich tradition.
โอ้ โอ้ เฮ้ยตามเวลานี้ตามเวลานี้
เอาต่อดิเอาต่อ
อีดอกเรากูตก
ดิเอาต่อเว้ย ไปตอนมึงเป็นวิญญาณแล้วมึงเก่งวะรู้สึก
ใส่เอออนก่อนเลยไม่ไหวแล้ว
Roshan has fallen to the Dire.
แอซิเมตมันไม่ตายอ่ะเมื่อกี้
Immortality.
ตายครับตายตายบายแบ็คครับ
Radiant structures are fortified.
So it is said.
ไปรอ40วิไป
Tower has fallen.
แทงตายห่า
ป้อมแตกป้อมแตกป้อมแตก
Words of power.
Dire structures are fortified.
ไอ้เป็นใบไอ้เป็นใบอ่ะ
มันมีสแตนิก
Your middle tower is under attack.
My
กลางแตก
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนมันได้แบ็คไปแล้ว
Claws of Tornarius.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
ฟรีดี้งับยุคสมัยของโอตามันกลับมาแล้วงับ
Has fallen.
Cross Exort.
ใช่ผมจะตาย
The arcanery.
Radiant structures are fortified.
บิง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 
Your middle barracks are under
ตานนะกูตานนะกู
I call upon.
ตายไม่ตายไม่ตายเล่นได้เล่นได้ต่อ
ตีเมตมาตีเมตมา
Your middle barracks are under attack.
Cross Trionic.
Your middle barracks has fallen.
The enemy's top barracks has fallen.
ตายแบ็ค
Buyback มาเลย buyback มาเลยจบเกมเลย
Experience forged spirit. As needs witness true sorcery.
ตีไปเลยมึงมีเกิดใหม่เยี่ยหมีอยู่
The enemy's
ช่างแม่งช่างแม่งตีบ้าน
Your bottom tower is under attack.
I plucked from the oh.
สโลให้สโลให้สโลให้
ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพีเอแม่กูพูดเลยโคตรโง่ไอ้สัตว์
Yes!
คือเลนอ่ะช่างเลยมึงไม่ต้องสนใจที่เลน phase เลยเว้ยมึงไม่ต้องไปแคร์เรื่องเลนเลยมึงเอาเวลมาแล้วมึงไปบวกอะยังไงมึงก็ชนะถ้า carry มันเก่งกว่า Invoker Silencer มันมี2,900ไอ้ที่ทิกซี่มี2,800เดี๋ยวนี้ support 10 นาทีแม่งไม่มีแล้วไอ้ที่1,500 1,100อ่ะเดี๋ยวแม่3,000กันหมดอ่ะกูไม่รู้มันเอาตังค์มาจากไหนนักหนา